แล้วองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์ของการถวายทาน ว่าการถวายทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทนี้นั้นถ้าจะจัดเป็นผลระดับทานก็มี3รายการด้วยกัน คือเราถวายทานมีเจตนาอ่อน มีความประสงค์อย่างเดียวคือการสงเคราะห์ภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ตั้งใจไว้ว่าท่านไม่มีผ้าใช้เราก็ถวายผ้า ท่านไม่มีอาหารบริโภคเราก็ถวายอาหาร ถ้าไม่มีอาคารเป็นที่อาศัยเราก็ถวายอาคาร อย่างนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่ามีอานิสงส์คือว่าบุคคลนั้นตายไปแล้วจากโลกนี้ จะเกิดในสวรรค์เช่นกามาวจรสวรรค์นี่นึกถึงทานตามปกติ แล้วก็ยังมีทิพยสมบัติมากถ้าพ้นจากความเป็นเทวดาแล้วมาเกิดเป็นคนก็ปราศจากความยากจนเข็ญใจ นี่เป็นผลนั้นทานขั้นที่หนึ่ง ผลนั้นทานขั้นที่สองนั้นใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ถ้าเจตนาของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าได้ถวายทานแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแล้ว เอาใจจับระลึกนึกถึงทานที่ตนทำแล้วในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นนิจ คือจิตคิดอยู่ทุกวันว่าเราเคยถวายทานแก่พระสงฆ์ในลักษณะเช่นใด เอาจิตใจของเราจับอยู่ในอารมณ์นั้นเป็นปกติก่อนจะหลับนึกถึงผลทานการให้ หรือภาพพระที่เราให้ตื่นใหม่ๆสัก5 นาทีนึกถึงทานการกุศลที่ตนให้นึกถึงภาพพระที่เราให้แล้วนึกถึงของที่เราให้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอารมณ์จิตของบุคคลนั้นเป็นทานเพราะอาศัยทานานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ ได้กล่าวว่าถ้าบุคคลนั้นตายไปแล้วจะเกิดเป็นพรหม นี่การถวายทานไปพรหมก็ได้ถ้าตั้งใจไว้ในทานเป็นปกติ แต่นี้ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทถวายแล้วตั้งใจโดยเฉพาะว่าวัตถุทานทั้งหลายเหล่านี้เราถวายเพื่อสงเคราะห์สาวกขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จริงแหละ แต่ถ้าว่าเรามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัดมัจฉริยะความตระหนี่ ส่วนในการถวายทานนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าเป็นปัจจัยทำลายความโลภให้วินาศไป เป็นบันไดให้เข้าถึงอมตะมหาปรินิพพาน และการให้ทานในครั้งใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็มีความภูมิใจว่าเวลานี้เราได้ตัดความโลภไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วปฏิบัติตามพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้วก็ดูใจของตน ว่าใจของเรานี้มีความพอใจในการให้ทานในการสงเคราะห์หรือไม่ ถ้าจิตใจของเรามีความพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการในการที่จะให้ทานที่ไม่เป็นการเบียดเบียนตัวเกินไป มีอารมณ์ใจชุ่มชื่นไม่ได้ให้ทานแล้วอย่างนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าทานบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นปรมัตถมีบารมีเป็นบารมีเต็ม อย่างนี้เป็นปัจจัยให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเข้าถึงอมตะมหาปรินิพพาน ว่าการให้ทานครั้งเดียวก็เป็นการตัดทั้งโลภะโทสะโมหะ ไว้ทั้งสามประการด้วยกัน ก็จะเห็นได้ว่าการให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นประการแรกคือตัดความโลภหรือตัดมัจฉริยะความตระหนี่ออกเสียได้ เมื่อเราให้ได้ก็ชื่อว่าความโกงเราก็ไม่มี คำว่าโลภนี่หมายถึงว่าโกงทรัพย์สินคนชาวบ้านเขา นี่ในเมื่อเราไม่โกงเราให้ได้ก็เป็นตัดความโลภเป็นการตัดโลภะกิเลสตัวสำคัญ ประการที่สองบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าจะให้ทานถ้ามีจิตใจโกรธพยาบาทอยู่ท่านก็ให้ไม่ได้ เราจะให้ทานได้ต่อเมื่อเรามีจิตใจสบายคือมีจิตปรารถนาในการสงเคราะห์ มีความรักประการหนึ่งมีความสงสารประการหนึ่ง ความรักและความสงสารนี้เป็นเมตตาบารมีในพรหมวิหาร เป็นตัวทำลายโทสะความโกรธหรือพยาบาทความจองล้างจองผลาญ เมื่อเรามีเมตตาบารมีเช่นนี้นั้นเราจึงจะให้ทานได้ถ้าเราไม่รัก เราไม่สงสารถ้าเราเกลียดที่อย่างเดียวเราก็ให้ไม่ได้ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเห็นว่าการให้ทานครั้งเดียวเท่านั้นก็จะเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายทำลายโทสะความโกรธลงไปด้วย ช่วยทำจิตของท่านให้บริสุทธิ์จากรากเหง้าของกิเลสตัวที่สองคือความโกรธ นี่เพราะอาศัยทานเท่านั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเป็นปัจจัยทำลายโทสะความโกรธเป็นรากเหง้าตัวสำคัญ แล้วก็คนที่จะให้ทานนั้นถ้าไม่มีปัญญาถ้ามีความโง่ให้ทานไม่ได้ เพราะการให้ทานเป็นการทำลายทรัพย์สินของตนแต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความฉลาด ก็ถือว่าการให้ทานนี่เป็นสัญญาแห่งความผูกมิตรทำจิตให้มีความสบาย อย่างนี้ก็ชื่อว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำลายซึ่งโมหะความหลงความโง่ลงไปเสียได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการให้ทานเพียงครั้งเดียวก็ชื่อว่าบารมีทั้ง10ประการของบรรดาท่านพุทธบริษัทครบถ้วน ก็ชื่อว่าเป็นการทำลายทั้งความโลภความโกรธความหลง สมดังเจตนาที่องค์สมเด็จพระพุทธองค์คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความปรารถนา ก็ต้องการจะรื้อสัตว์พ้นสัตว์ให้พ้นจากอบายภูมิก็เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ได้ทำบุญครบถ้วนแล้วทุกประการกล่าวคือหนึ่งการให้ทานบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทำแล้ว เป็นการทำลายรากเหง้ากิเลสทั้งสามประการประการที่สองการสมาทานศีลบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทำแล้วตัวนี้ชื่อว่าเป็นการทำลายโทสะโดยตรง แล้วก็ในตอนนี้ท้ายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความประสงค์จะสดับรับรสพุทธพจน์เทศนา อันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการทำลายความโง่คือโมหะเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทำแล้ว ฉะนั้นความประสงค์ขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีแล้วฉันใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำแล้วทุกประการ จึงกล่าวได้ว่าปัจจัยแห่งพระนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัททำแล้วครบถ้วนบริบูรณ์ จึงถือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีทางอย่างเดียวที่จะก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์คืออมตะมหาปรินิพพาน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอาตมาแสดงพระสัทธรรมเทศนามา ในสงฆ์ปุญญาภิกถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาวสานในวสานการเป็นที่สุดยุติลงแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขอท่านปัจจัยทานาที่คนดีจงพังกันลังหล่อนามอุทกวารีให้ตกลงเหนือพื้นปัตตภีดล และจนพากันอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้เปตชนมีวงศาคณาญาติ อีกเทพเจ้าในหมื่นโลกธาตุในอินทร์พรหมยมเรเทพเดาทุกประเทศในลังลา เมื่อเทพเพียนดานารายกรได้รับส่วนกุศลที่ท่านทายิกชนแผ่พ้นไปให้แล้วในคราวและครั้งนี้ ก็จะพากันชื่นชมยินดีปรีดาจะสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติชัชวาลา และจะคอยอภิบาลรักษาสัพพภัยพิบัติมีมา การเป็นหนึ่งองค์สมเด็จพระนาวาริยานอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ทรงเสด็จประทับอยู่ในพวงไม้สีมาโพธิ์ ในคราวที่พระองค์จะทรงผจญเสียสิ่งพญามาราธิราชในคราวและครั้งนั้น องค์สมเด็จพระภัควันพระองค์จะทรงเลี้ยวข้างซ้ายและแลข้างขวา จะได้ทอดพระเนตรเห็นหมู่พระพโยรญาติมีองค์สมเด็จพระราชบิดาและพระราชมารดา ที่จะคอยช่วยเหลือพระองค์ก็หาบ่มิได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงระลึกถึงคำบารมีทั้ง30 ทัศ ที่พระองค์ผู้ทรงสวัสดิ์ที่ทรงก่อสร้างมาแล้วในอเนกชาติ องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสเรียกนางพระธรณี ว่าธรณีดูก่อนนางพระธรณีเจ้าจะมัวนิ่งเฉยอยู่ใหญ่จงขึ้นมาเป็นสักขีพยานของเราผู้แต่ถาคตได้กล่าวและครั้งนี้ เมื่อตรัสแล้วนางพระธรณีจึงได้ผุดขึ้นมาจำแรงกายเป็นหญิงสาวสวยงามโสภาปรากฏจากขอพระพักตร์พระบรมศาสดา และจึงกราบทูลว่าภันเตข้าพระพุทธเจ้าข้า แม้แต่น้ำตรวจของพระองค์ที่ตกลงมาค้างอยู่บนมวยผมของหม่อมฉันนี้ ถ้าจะบีบออกไปเห็นว่าจะมากกว่าน้ำในพระมหาสมุทรทั้งสี่ พูดแล้วนางพระธรณีจึงได้บีบน้ำออกจากโพยผมเป็นทะเลลมยังพญามาราธิราชให้พ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจพระบารมี นี่แหละท่านนึกขึ้นลานฐานะคนดี แม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์เมื่อพระองค์ทรงก่อสร้างกุศลแล้วในครั้งใดและคราวใด เมื่อเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ทรงหลั่งหล่อนามุทกวารี แต่วาสนาบารมีของท่านยังอ่อนจะต้องเร่ร่อนไปในวัฏสงสาร ก็ยังได้เสวยร่มชมสมบัติแต่สองประการกล่าวคือมนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติ แต่วาสนาบารมีของท่านแก่กล้าแล้วในครั้งใดและคราวใด ก็จะได้ล่วงเสียซึ่งที่ว่าไลดิโมคมาน กล่าวคือพระอมตะมหาปรินิพพานตามตันติอริยประเพณีที่มีมา พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ ในอวสานการเป็นที่สุดยุติลงแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกตนนา มีแต่ความเกษมสุขสวัสดิ์พัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีทุกวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากมีความประสงค์สิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพหลักฐานวิจัชนามาในปุญญาภิกถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้